ชาวทุกคนนะครับผม ถึงบ้านผมไม่มีรถหรูให้นั่ง ไม่มีรถถังให้ขี่ แต่อย่างน้อยบ้านผมก็มีรสดีให้กินนะครับ <laughs> มามามา
ครับผม ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนๆนานาทุกๆท่าน พ่อแม่พี่น้อง วันนี้ผมจะมา นี่แหละครับ หายิงหนูครับผม มาสั่นต่อครับต่อผมก็เพิ่งเฮ็ดไม้ครับผม เพิ่งเฮ็ดแล้วสองสามมือนี่แหละ เป็นไม้เก็บได้ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับผมว่าสิมีแต้มให้บ่ เดี๋ยวผมจะลองหาสั่นน้ำทงให้ทงหน้าครับแต่ว่าบ่ปานใดดอกเพราะว่าเขาเขาบ่ทันได้เกี่ยวหนูบ่ทันต้อมครับผม สิมาย่างเหรียญเบิ่งเทื่อแรกครับของปีนี้ เดือนพฤศจิกายน เกิด วันที่เจ็ดที่แปดนี่แหละครับผม ไป ติดตามครับว่าจะมีแต้มให้บ่ครับผม เดี๋ยวผมย่างหาเรื่อยๆครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งจุดนี้ครับผมทรงเหมือนมันจะมีหนูดอก ลองเบิ่งเผื่อมันหมานครับผม ครับ เงียบกริบครับพี่น้องไปไปต่อครับผม ครับพี่น้อง ผมยิงกบครับอุ้ยถือมิ่นเดียว ถือมิ่นเดียวอย่าหลุดเด้ออย่าหลุดเด้อครับผม อย่าอย่าฝ่าหลุดอย่าฝ่าหลุด หลุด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  โอ้โหเรียบร้อย นั่นหลุดหลุดพอดีโอ้ย <laughs> ครับผม โอ้ย เกือบไม่ได้กินครับผม ผมมาหาไต่หนูเลยครับผมนี่ย่างมาพอกบพอดีครับผม ว้าด ใส่ออมเลยครับผม แต้มแรกแต้มแรก สวยงามครับ อือหือหมานมาแล้วครับผม สุดยอด โอ้ตัวสดๆครับพี่น้อง หายิงหนูบ่ได้ยิงปลารดนี่แหละครับท่านผู้ชม อย่าจื้อ <laughs> ไม่ถึก <laughs> จับเอาก็ได้ หาจับปูไปปนพี่น้องเอ้ย ปาบ มีหอยก็เอาหอยน้ำแน่ ก็ได้ทั้งปูทั้งหอย สะออนผักแวนครับพี่น้อง ผักแวนหลายหลาย เอาไปกินกับป่นนี่โอ้เนาะสุดยอดครับ ครับผม เดี๋ยวมาลองจุดนี้เบิ่งครับผม มันก็บ่ปานใดดอกครับผมหนูบ่ต้อมมื้อนี้ก็บ่มีสิทธิ์ปานใดดอกแต่ผมก็ย่างเลาะ หาเหรียญมึงครับ เพื่อมีโต เพื่อได้จักแต้มครับผมเพื่อฟุกหมัน ฮะ ไปรอลุ้นกันครับผม อืมปลาเข็งไงกันนะ พี่น้อง เข็งไงเข็งไง <laughs> เอ้า ถือเสย ยังครับพี่น้อง <laughs> มันยิงยิงเล่นๆครับถือเสยครับผม <laughs> อ่า ใส่ปิ่งเลยครับนี่ ใส่งามครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งเทียบ เทียบสามนิ้วครับ นี่ครับผม เทียบใส่สามนิ้วโอ้ นี่ <laughs> ว่ายิงเด่นเลยสิโอ้ นะครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินเลยคือเก่าครับผม ไป หาหยังก็พอได้อยู่ได้กินอยู่ บ่ได้แนวหนึ่งก็ได้แนวหนึ่งครับ นะครับผม หายครับปู นี่ก็หาย ก็ได้ของแถมมาตัวหนึ่งครับผม กบไงครับผมออมแล้วแรงนี่ครับนี่ ครับปลาเค็งแต้มหนึ่งครับ ตัวนี้ยิงเอาเลยครับผม เสียดดากพอดี ก็มีนี่ครับผมปลาลุดหนึ่งแต้ม ครับสำหรับมื้อนี้ก็สิลากันไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ หากินแบบ บ้านๆครับผมหากินแบบอีสานบ้านเฮาประมาณนี้ครับ ตัวนี้ปลาคอครับผม นำไปตกมาโรงเรียนได้มาแต้มหนึ่งครับ ปลาช่อนไซส์งามๆ นี่แหละพอได้ปนใส่กันครับผม ครับผม ลากันไปซ้ำนี้ครับผมสวัสดีครับ